สงกรานต์ เตชะณรงค์ ควงคู่แฟนสาว แมท ภีรนีย์ คงไทย ไปเที่ยวประเทศภูฏานรูปคู่ไม่มีแต่รู้เลยว่าทริปนี้หวานมาก ต้องบอกเลยว่าผ่านมานานกว่า สี่ ปีแล้วสำหรับความรักของสงกรานต์ เตชะณรงค์และนางเอกสาวแมท ภีรนีย์ คงไทยที่ได้คบหาดูใจกันในฐานะแฟนอย่างเปิดตัวเป็นทางการ ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลายๆคนก็ทำใจยอมรับไม่ได้จนเกิดการเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ในทางเสียเสียหายจนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตต้องขึ้นโรงขึ้นศาล ซึ่งปัจจุบันเรื่องราวผ่านมาเกือบสี่ปีแล้วแต่ก็ยังมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบ แต่ต้องบอกเลยว่าทางด้านสงกรานต์แมท ภีรนีย์จับมือฟันฝ่าอุปสรรคกันมาได้ถึงแม้จะไม่ได้เรียบง่ายแต่ก็เป็นการยืนยันว่าทั้งสองนั้นรักด้วยใจจริงขณะนี้ทางด้านสงกรานต์และแมท ภีรนีย์ก็ได้เริ่มเปิดตัวกันมากขึ้นหลังสังคมเริ่มให้การยอมรับของทั้งคู่อีกด้วย ล่าสุดทางด้านสงกรานต์ เตชะณรงค์ควงคู่แมท ภีรนีย์ ไปเที่ยวประเทศภูฏานหลังจากที่สังคมเริ่มให้การยอมรับของทั้งคู่และไม่มีชาวเน็ตเข้ามาแซะซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าทั้งคู่จะคบหาดูใจกันมานานกว่าสี่ปีแล้วแต่ก็ยังดูเหมือนเติมความหวานให้กันไม่พักเลยทีเดียว